วันนี้พาทุกท่านไปเรียนรู้ไปดูวิธีการเปลี่ยนซีลกระบอกปั๊มเบรกหรือว่าซีลดรัมเบรกของรถยนต์นะครับ ทุกท่านนะ ซีลปั๊มเบรกหลังก็แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเราถอดล้อออกมาปั๊บนะครับ เราก็จะเจอว่ามันมีรูน็อตอยู่ 2 รูเป็นรูน็อตเบอร์ 12 บางรุ่นก็ไม่มีนะ บางรุ่นไม่มีทำไงนะครับ น็อตตรงเนี้ยใช้ในการดูดจานเบรกออกมา ถ้ารุ่นไหนที่ไม่มีก็ต้องเคาะจานแล้วก็ดึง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 เคาะเคาะหมุนหมุนถอยออกมานะครับ ทุกท่านนะ ก็แล้วแต่นะครับ ในรถแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะเป็นมิตซูบิชิสตราด้านะครับ L200 ไซโคลนสตราด้าไม่แตกต่างกันมากนะครับ ทุกท่านนะ เราก็จะใช้น็อตดูดออกมานะครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้น็อตดูดนะ ให้เราไปทำการหย่อนนะหย่อนผ้าเบรกหรือว่าลดความตึงของผ้าเบรกลงก่อนนะครับ มันจะได้ถอดออกง่ายๆนะครับ อยู่ด้านหลังเพลานั่นเองนะครับ ทุกท่านมันจะมียางปิดอยู่นะครับ แล้วก็ใช้นะ เราดูจากรูปเล็กนะ เราดูจากรูปเล็กใช้ซี่รถก็ได้ หรือไม้จิ้มฟันก็ได้แหย่เข้าไปก่อนแหย่เข้าไปดันตัวล็อกนะแหย่เข้าไปดันตัวล็อก แล้วค่อยเอาไขควงแบนเขี่ยย้อนทิศทางฟันเฟืองนะครับเขี่ยย้อนทิศทางฟันเฟืองนะครับ เพื่อเป็นการลดความตึงของผ้าเบรกลงนะครับ ทุกท่านก็นี่แหละนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ก่อนที่เราจะทำการถอดผ้าเบรกถอดจานเบรกออกนะครับ ก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับเคสนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปในเคสนี้เป็นการสาธิตการเปลี่ยนซีลนะครับ เป็นการสาธิตการเปลี่ยนซีลแต่หน้างานของเราจริงๆนะครับรถของเรามันขับไกลนะครับ แล้วก็ขับค่อนข้างจะเร็วนะ เราก็จะเปลี่ยนกระบอกทิ้งไปเลยนะครับกระบอกมันไม่กี่ตังค์หรอกทุกวันนี้ราคามันถูกแล้วนะครับ ทุกท่านนะเอานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดเอาจานเบรกออกมาเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยให้เราทำการถ่ายคลิปก่อนนะโอ้มันชื้นเนาะมีฝุ่นผ้าเบรกข้างนี้เป็นชื้นๆเหมือนซีลเพลาล้อรั่วนี่นะเอานะครับให้เราถ่ายรูปเก็บตำแหน่งสปริงให้ดีสปริงตรงไหนเกี่ยวยังไงเกี่ยวทิศทางไหนนะครับ นี่ถ่ายไว้ให้หมดเลยนะครับตำแหน่งสายเบรกมงสายเบรกมือนะครับ เราก็ต้องดูตำแหน่งนะครับ ทิศทางเข้าออกให้ถูกต้องนะครับ ทุกท่านนะ ตรงนี้เราต้องปลดอยู่แล้วตัวล็อกผ้าเบรกนะครับ ตัวล็อกผ้าเบรกเราต้องปลดนะคีมจับกดแล้วก็บิดนะครับ มันก็จะหลุดออกตำแหน่งสายเบรกมือตำแหน่งสปริงตัวล่างนะครับ สปริงมันเกี่ยวตรงไหนบ้างในรถแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในขั้นตอนของการประกอบนะครับทุกท่านนะเอาทีนี้นะครับ ถอดได้เลยนะครับ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้ซีลปั๊มเบรกไม่ได้รั่วสักจุดนะซีลปั๊มเบรกไม่ได้รั่วสักจุดแต่ 2-3 ปีเราจะเคลียร์ระบบทิ้งทั้งหมด 2-3 ปีเราจะเคลียร์ระบบทิ้งทั้งหมดแต่ในเรื่องของการล้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกรถของเรา6 เดือนเราล้างระบบเบรกครั้งหนึ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกครั้งหนึ่งนะครับนะครับอันนี้วิธีการถอดนะ คีมกดเข้าไปแล้วก็ หมุนนะครับหมุนกดเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับมันก็จะหลุดออกมันจะมีแหวนรองนอกรองในนะตัวในนี่คว่ำนะตัวนอกหงายนะครับแหวนตรงนี้ นะครับแล้วก็เอาสลักออกด้านหลังนะ สำหรับสตาร่านะครับเราไม่ต้องไปถอดสปริงชุดบนก็ได้นะครับเราก็ยก แผงออกมามันจะมีตำแหน่งยกออกมาอยู่นะครับขี้เกียจถอดขี้เกียจประกอบ นะครับทุกท่านเราก็ยกออกมายกแผงออกมาแบบนี้ห้อยตรงเตงไว้แบบนี้เลย นะครับทีนี้ เมื่อเราถอดออกมาเรามาดูกันนะว่าปั๊มเบรกที่หลายๆคนบอกว่ามันไม่รั่วก็ขับไปเถอะมันไม่รั่วก็ขับไปเถอะเวลาที่เราขับทางไกลมันเกิดความร้อนขึ้นมันมีโอกาสที่ ซีลจะแตกได้เพราะสาเหตุดังต่อไปนี้นะครับอยากให้ทุกท่านได้ดูกันดีๆดูกันชัดๆนะเบรกไม่ได้รั่วไม่ได้แตกรถขับได้เป็นปกตินะอันนี้3ปีแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ เปลี่ยนถ่ายซีลปั๊มเบรกออกทั้งหมดเลยนะ5จุดนะครับล้อหน้าล้อหลังแล้วก็แม่ปั๊มเบรกบนเราก็จะเปลี่ยนออกทั้งหมดเลยนะครับเรามาดู3ปีนะครับล้างน้ำมันเบรกทุกๆ6เดือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทุกๆ6เดือนนะ มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพไปพร้อมๆกันเลย นะ เพื่อนๆหลายๆคนจะได้ตระหนักถึง ความปลอดภัยในชีวิตนะเห็นไหมมันไม่รั่วก็จริงครับแต่ว่ามันมีคราบสนิมแล้วเห็นไหม นะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วยมันมีสนิมในระบบนะครับมันมีสนิมในระบบดังนั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าถ้าเป็นไปได้ทุกๆ2ปี ทุกๆ2ปีถอดเปลี่ยนซีลเราจะไม่ได้เปลี่ยนกระบอกนะครับแต่ถ้า3ปีก็คือยกกระบอกทิ้งไปเลยนะครับยกกระบอกทิ้งไปเลยนะ ตรงนี้ เห็นไหมมันเป็นสนิมนะครับตากล้องจับไม่เต็มอันนี้เลยเนี่ย นะครับเห็นไหม ลูกสูบมันเป็นสนิมทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านนะกระบอกข้างในก็เป็นสนิมด้วย นะครับโอ้ย มันไม่ได้เข้าตากล้องกล้องไม่ได้เข้าเลยไม่ได้ดูนะครับนี่ นะครับเป็นสนิมอย่างนี้เลย นะครับดังนั้นนะครับอันนี้จะเป็นการสาธิตนะครับว่าถ้ากระบอกเบรกมันไม่สึกมากนะครับเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะซีลได้นะครับวิธีการขัดกระบอกมันก็จะมีอยู่นะครับเดี๋ยวบอกวิธี นะครับอันนี้ลูกฝั่งนี้ติดเลยนะครับลูกสูบเบรกฝั่งนี้ติดเลย นะอย่างนี้นะ เดี๋ยวกระทุ้งออกนะครับกระทุ้งออก โอ้ไม่ได้ติดอะไรเยอะมากมายติดไอ้คราบ สนิมข้างนอกนั่นเองนะ ตรงนี้ก็ดันออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยสนิมเคลอะ นะครับตามนี้นะครับนี่แหละหลายๆคนบอกว่าเบรกไม่รั่วขับไปเลย พอขับทางไกลแล้วไปเจอปัญหา นะครับขับทางไกลแล้วผ้าเบรกมันสึกลูกสูบเบรกขยับออกมามันก็รั่วมันรั่วตอนนี้แหละตอนที่ผ้าเบรกสึกลูกสูบขยับออกมานี่แหละนะครับทุกท่านนะอ้าววิธีการขัดก็แป๊บประปาผ่า นะผ่าร่องนิดนึงแล้วก็เอากระดาษทรายสอดเข้าในร่องพันแล้วก็ขัดแบบนี้ นะครับใครมีสว่านมีบล็อกไฟฟ้าก็ ไม่ยากเลยตอกหัวน็อตเบอร์17ใส่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ เอาตัวเมียมาใส่แล้วก็เอาบล็อกปั่นเลยนะครับทุกท่านก็ใช้สูตรนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะ ขัดดีๆกระบอกมันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ของเราไม่สบายใจนะเราก็จะทำการเปลี่ยนกระบอกออกไปเลยนะครับทุกท่านนะเอาทีนี้เรามาสาธิตวิธีการนะครับใส่ ซิน ลูกสูบเบรกนะเราจะใส่แบบนี้ง่ายๆนะร้อยอาจารย์ก็มีร้อยสูตรก็มีร้อยวิธีในการใส่ซินนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะ อย่าคิดว่ามันใส่ยากสินะครับอย่าคิดว่ามันใส่ยากนะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะอันนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น กล้องอยู่ใต้คาง นะครับ ถ่ายไปเลยเนี่ยถ่ายให้เห็นชัดๆเลยใช้เวลากี่วิเนี่ยในการใส่ลูกสูบเบรกนะครับเนี่ยนิ้วโป้งดันไปด้วยเนี่ยงัดไปด้วยนิ้วโป้งดันไปด้วยชนกล้องเสร็จแล้วนะครับ ตามนี้นะครับทุกท่านเห็นไหม นะครับเข้าไปแล้วหงายซินขึ้นนะหงายซินขึ้นนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะใส่ให้ดูอีกลูกหนึ่งใส่ให้ดูอีกลูกหนึ่ง นะครับดึงตรงนี้ลงมา ทำไมต้องดึงลงมาเพราะว่ามือเรามันจะไปโดนเหลี่ยมไอ้ หัวลูกสูบไงเนี่ยต้องลองมือด้วยมันเจ็บนะครับก็หงายขึ้นหงายซีลขึ้นก็ งัดใส่นะครับตามนี้เลยนะ ทุกท่านนี่นะครับ นี่งัดไปเลยนะงัดไปเลย กี่วิเอ่ยถึงนาทีไหมไม่ถึงนะครับก็เป็นอันเรียบร้อย นะครับทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบนะครับเราก็ถ่ายรูปไว้แล้วเราก็ประกอบเข้าไปตรงนี้มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ไอตัวล็อกอ่ะไอตัวล็อกเฟืองตั้งผ้าเบรกนั่นแหละนะครับเราต้องดันเข้าไปข้างในนะ เราต้องดันเข้าไปข้างในให้มันสุดนะไอตัวล็อกเฟืองผ้าเบรกที่อยู่ด้านล่างเนี่ย นะครับเราต้องดันเข้าไปข้างในให้มันสุดนะ ตรงนี้นะครับทุกท่านนะเราถึงจะ ทำการดึงเบรกมือแล้วมันถึงจะตั้งเบรกให้เราได้นะครับอย่าให้มันขัดกันนะครับทุกท่านนะ ครับทุกท่านทีนี้เรามาดูนะครับสภาพปั๊มเบรกที่เราทำการเปลี่ยนแล้วก็ ขัดทำความสะอาดออกนะครับ ทุกท่านก็ให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะถามว่า มันยังใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับ มันไม่ได้เป็นตามดเพียงแค่ว่ามันก็จะมีรอย สนิมไปเกาะนะครับ ทุกท่านนะ เราไม่สบายใจนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนออกตามนั้นเลย นี่นะครับลายมันก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะมันก็จะมีลายๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำการเปลี่ยนออกมันไม่ได้เป็นตามมดหรอกนะครับ แต่ถามว่า เราเอาความสบายใจมากกว่านะครับ เราก็เลยทำการเปลี่ยนออก